พิจารณาความตายเดี๋ยวจะพิจารณาอางหางง่ๆมันก็จะนั้นอีกเรานั่งอย่างน,บบนี้อย่างนี้มอนกนั่นพิจารณาเรื่องเรื่องความตายอันนี้เป็นของร่างกายไม่ใชจของเราเราวทอดทิ้งทอดท้อย่างว่าเราตายแล้วก็ทิ้งเวลานี้สมมติว่าเราตายเราคิดอย่าเราไม่มีแหละลมหายใจเรามีแหละรเราตายพิจารณาอย่างนี้เฉพาะ ถ้าหากว่าใจของเรามันชัดเจนจะปล่อยวางรื่างสละตสมคนตายน่ต้องทอดทลุลักจึงค่อยตายเราแสดงเห็นง่ายๆภาย,ยนอกอะไรได้ว่าไม่เอาเรื่องนั้นมันยจะอยตายเราแสดงเห็นเห็นอะไรแสดงเห็นชัดทีเดียเพราะฉะนั้นในเวลานี้เราสมมติ่าเราตายมีอะไรบ้าทิ้งหมด วมื่อทิ้งของภายน,นอกที่เป็นวัตถุและอะไรทั้งหมดที่ปรากฏแล้วทิ้งหมดแล้วเขาจะมีอะไรเป็นเครื่องหมายมีอะไรเป็นเครื่องอยู่ก็ต่างอธิบายฟังมาแล้วถึงน,นอกจากความดีแล้วยฉะนั้นเราจึงตั้งใจพยายามรักษาความดีคือความสงบใช่หมความดีอะไรสู้ความสงบไม่ได้ความสงบในเป็นของส่วนตัวเลยเจ้าของ เป็นสิ่งที่ไม่สาระอย่างยิ่งเราจึงต้องพอทอดทุลักว่าเราตายแล้วก็จิตมันก็สงบได้คิดไปเวลาเวลานี้เราตายแล้วมันก็ทอดทุรากปล่อยวางก็ยังเหลือความสงบคนเรากลัวแสนกลัวเช่นไปเชิญกับภัยอันตรายต่างๆกลัวที่สุดกลัวตายเมื่อไปเชิญต่อหน้ากันจริงๆจัง,จง,จง,จงแล้วน ไม่มีทางไปเที่งเลยจองตายแล,และหายความกลัวถ้าห่างย,ย้อมสล้าเลยแล้วหายกลัวพึ่กลัวตาย,ยแต่ว่านั่นเป็นธรรมดาทั่วไปไม่มีหลักหายแล้วก็เลยไม่จัดจจไปยึดเอาตรงไหนเป็นหลักอันนี้วิธีเพราะนางเราก็ลักษณะเช่นนั้นเหมือนกัน คือเราเงียบสล่าล้วอารมณ์ต่างกๆทอดจะปล่อยวางได้เข้าไปยึดเกยียวแต่เรายังมีหลักคือเราจะต้องถึงความสงมบมรักษาความสงบไว้มั่นคงต่อไปต้องมีหลักอย่างนี้นมีวิธีอุบายสำหรับภาวนาพิจารนาถึงความตายโดยวิธีอย่างนี้ จึงจะเข้าถึงความสงบได้เอาเอาละเอาไว้นานๆนะมันจะชักจะลืมเพราะที่ว่ายกทำเลยเวลาเรานั่งมันจำเป็นจะต้องมีสิ่งมาลบขวนเราจะต้องต่อสู้โดยเฉพาะก็คือยุงบ้างความเหน็บเมื่อยบ้าง สารพัดทุกอย่างนะของภายนอกนอกจากนั้นอีกทั้งของภายในละเอียดเข้าไปของภายในกนั้นก็คือว่าใจพระใจมันเราตั้งใจจะทำความสงบเท่านั้นคล้ายๆกับมันวุ่นมันยุ่งม,มากยิ่งกว่าที่เราไม่จะทำความสงบเฉยใช่เสียงปล่าในเวลาที่เราตั้งใจทำความสงบคือเรามองดูเข้าไปหาใจ ก็เเห็นเรื่องของใจเลยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมากมหมควาไม่จริงไม่ใช่มากเราต้องทันเราเห็นมันแล้วแต่กวอนเราไม่เห็นเมื่อเราไม่ได้ทําความสงบคือเราไม่ได้ภาวนามันเที่ยวก่อนไปทั้งไม่ทั้งวานแล้วก็ไม่รู้เรื่องคราวนี้เราไม่เห็นนี่ยครนี้ก็รู้สึกว่าสิ่งทีเราเป็นของมากที่จริงกล่ามันน้อยลงไปแล้วล่ะ ยึ่งอย่าพากันไปกลัวและวิตกว่าจะชำระมันไม่ได้สิ่งที่เราไม่เห็นนะชำระไม่ได้เมื่อเราเห็นเราชำระได้มีอีอุบายและมีวทางที่จะชำระได้ของไม่เห็นจะไปชำระเลินล้างให้มันสะอาดได้อย่างไงใจของเราเมื่อแทรกหนึ่งเราเนี่ยไปจะทำวามสงบหนไม่เห็นเลยไม่สะาไปถึงไหนไหนไปอยู่ไหนก็ไม่สะอา เวลามาทาก่อนหน่อยมันเห็นเนี่ยครับนี่จังว่ามันทอยเข้ามาไม่เของมากเมื่อมันเห็นนั่นแหละจะเป็นเดือดร้อนเสียใจว่าโอ้โหมันมากเ,เกินเลยเกินทาไมจะทําไหว่าไปเดือดร้อนเสียใจอย่างนั้นขอให้ทําความดีใจว่าอ,อ้อเราเห็นเวลาน,นี้เรารู้เราเห็นตัวมันแล้วเพราะฉะนั้น เราจะต้องต่อสู้โดยวิธีที่ว่าเนี่ยมันมีหลายอย่างนียวิธีต่อสู้ต่อสู้อย่างนึงที่มันคิดวุ่นวายไปมากมายไม,ม่หยุดไม่ยัง้งพี่นาถึงความตายอธิบายานั้นก็เรียกว่าวิธีต่อสู้วิธีอย่างที่ว่าเด็กเกเนี่ยวิธีทัต่อสู้โดยการที่ยิ่มนวลไม่แข็งคือว่าทําความสบาย ล่อยวางทอดุระอารมณ์มันสบายสบายทำความพอใจในการที่เราเห็นใจของเราแล้วก็วางใจให้เป็นกลางสบายสบายันไปพะจิตพะใจมันสบายมันก็ไม่ส่งมันก็สงบให้จัดตัวผู้ส่ง เมื่อไม่ส่งมันมีลักษณะอย่างนี้เมื่อมันไม่วุ่นไม่สงสัยมันมีลักษณะอาการอย่างนี้มันซุ่งมันมันวุ่นวายสงสัยมีอาการลักษณะอย่างนั้นให้จับตัวนั้นให้ได้อันที่ว่านี่เป็นอุบายไม่ได้พูดถึงเรื่องปริกรรมหากว่า,าจะปริกรรมมันก็ทํานองเดียวกัน มันนึกพุโทโธพุธโทโธหรือพี่หรือพิจารณาเราไมา่ใจก็ออกหรือพิจารณาความตายให้จิตใจมันจดจ้องอย่เฉพาะในสิ่งเดียวน่ะก็ลักษณะเดียวกันอยถ้าเราจับได้อย่างอธิบายตะกี้นี้แล้วเราไม่ต้องมีปฏิรรมก็ใช้ได้เหมือนกันมีหลายเรื่องที่จะต้องต่อสู้ไปจดโดยเฉพาะคือว่าจิตของเราไม่ได้เคยไปจดต่อสู้มีแต่มันขนาบขนาบเรียกรั้งไป เรายอมแพ้ตลอดทุกเมื่อเวลานี้เราจะไม่ยอมแพ้เป็นใช้อบายหลายอย่างหลายประการด่งอธิบา,านี้อย่างนั้นในเมื่อมันอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมาอย่าไปทอ้อถอยและก็อย่าไปเดือดร้อนขอให้ทําคมขอใจเราได้เห็นได้รู้เป็นของดีแล้วเราจะต้องมองดูว่ามันชัดลักษณะการอย่างนี้ ที่มันวุ่นมันวายและที่มันสงบมันเป็นยังไงจับจ้องมองตัวนะั้นมันชัดใจมือแล้วก็ตรงกลางใจเดียวกใจมันใจคนก็ชี้มันที่ทำกลางหน้าอกอะไรก็ตามถ้าเป็นใจแล้วตรงกลางใจไห้ใจอะไรก็ตามต้องชี้ตรงกลางนันนี้แหละลักษณะของใจ คน,น,นเรายังไม่ได้เห็นใจกันมาด้วยจากตรงกลางผู้ที่ท่านพึกฝนอบรมแล้วคืออบรมใจให้อยู่ในบังคับของตนไใ่จิตส่งใจใ่จิตวุ่นวายตรงหน้าตรงหลังจะเห็นใจเป็นกลางชัดเจนขึ้นมาทีเดียวนั่นีนอกมีไหนไม่มีไปนีม่มาไม่ได้อยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่นอกกายไม่อยู่ในกายไม่อยู่เหนืออยู่ต่ํา ถ้าอยู่สูงอยู่ต่ำเจกใจน่าจะเป็นอันหนึ่งของมันอยู่ก่งา,างกลางนั่นแหละผู้พึกษาอบรมแล้วจะเห็นใจชัดแต่ธรามาอธิบายอธิบายให้เข้าหลักท่านหลนะเพื่อให้เข้าใจว่าใจของกลางจะรู้ได้อย่างไงถ้าห่างเราอยากจะรู้นขณะขณะนี้เราจะรู้ได้ใจของเราเรากั้นลมให้ใจสุดขั้ ไม่มีคิดหน้าคิดหลังสมโนตตรงนี้อรนี่แตร,รู้รู้ว่าเรารู้อยู่ว่าเรารู้อะไรตัวไหนแต่ไม่คิดไม่ทราบวารู้อะไรจะมารู้ตัวขงมันเองลักษณะของใจเป็นอย่างนี้ถ้าหากว่าเราจะให้มันอยู่อย่างนั้นตลอดมันก็อยู่ไหไนะเพราะอาศสยลมเพราะกานใจมันก็เลยไม่สมมันก็อยู่นิ่ง อันนั้นพอเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเัวดใจอันนี้ทำยังไงมันจะเขา้าถึงใจตรงนั้นเขาต้องอาศัยการพ,พ,พาุ่มลมการฝึกฝนคพบคุมโดยการต่างกายน,นั้นวันนี้จึงจะอธิบายเรื่องวิธีที่จะคุมใจให้มันอยู่ให้มันเข้าถึงใจใจกลางนั่นแหละถ้าเรารู้ใจตัวนี้แล้วนะ่รู้รู้หมดเรื่องต่างๆในตัวของเราหรือแม้แต่ในโลกนี้ทั้งหมดรู้ทีเดียว เพราะอะไรสิ่งที่วุ่นยุ่มดทั้งโลกทั้งโลกนี่แหละที่วุ่นที่สงสายเดือดร้อนในทุกอย่างทุกประการที่เราเห็นเห็นหรือเราคิดได้ทั่วทุกมุมโลกนี่แหละเกิดจากอำนาจของใจแท้แม้แต่ตัวของเราคนเดียวคิดดีคิดชั่วคิดหยาดละเอียดเป็นสุขเป็นทุกข์เดือดร้อนในประการต่างๆล้วนแต่ตัวใจ เห็นนั้นถ้าหากไปเห็นตัวใจต่เห็นอาการของใจละคะนี้รู้เรื่องอาการของใจความรู้ใจนั่นแหละเรียกว่าปัญญารู้ใจไดยตนเองนี่แหละเรียกว่าวิชารู้ใจได้ตนเองนี่เรียกว่าความสว่างเกิดขึ้นที่ใจรู้อันนี้เรียกว่ารู้ไดยตนเอง รู้นีธรรมาเป็นปัจจต่างธรรมคําคสองไม่าจะเรียกว่าเห็นด้วยตนเองปัจจต่างเวทิตโภวิญโยหิตวิญยูชนพระพุทธเจ้าทั้งต่างตัววิญยูชนไม่ใช่วิรชนอันนี้เป็นวิวิญยูชนวิญยูชนนี้คือผู้ที่อบรมใจของตนเข้าถึงตรงนั่นแล้วเกิดค,ความรู้ใจของตนอาการแจงของตนด้วยประการต่าง เรียกว่ายินยู่ชนรู้โดยเฉพาะตนพู้ในคนอื่นฟังก็ไม่รู้เรื่องด้วยกี้เลสพันหาตั้งหารลายแสนเรื่องสาราพัดตั้งฟวงมดจะปรากฏในที่นั้นเลยหรือจะพูดอีกไหนหนึ่งก็อพอมาเปรียบเหมือนกับประตูเมืองสมัยโบราณ ถ้ามีประตูเขา้าประตูออกมีนายประตูเรียกว่านายทวารสมัยนี้เรียกว่านายด่านตรวจคนออกคนเขาต้องดูบัตรประชาชนใครใครมาจากไหนรู้หมดนายด่านเป็นคนรู้เลยเราอบรมใจแล้วนั่นใจสงบแล้วอาการที่มันออกจากใจนั่นเรารู้นั่นก็เหมือนกับนายด่านตรวจคนออกคนเขา